เวลาที่ฝัน ตัวตนของคุณจะโผล่ไปที่นู่นที่นั่น ในมิติที่หลากหลายอย่างรวดเร็ว เมื่อตื่นนอนมาแล้ว ในโลกทางกายภาพก็จะปรับตัวตามแรงปรารถนาของตัวตนภายในที่คุณอาจไม่ได้รับรู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ในวันนี้นะครับ ผมจะนำหนังสือจิตวิญญาณเล่มหนึ่ง เป็นผลงานของโนวาอนาลัย โดยเป็นนามปากกาของผู้เขียนนิรนามผู้ไม่เปิดเผยนะครับ ในช่องของผมนะครับ ในตอนนี้ก็มีเล่าหนังสือของโนวาอนาลัยไว้หลายเล่ม แต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขออนุญาตให้ผมเล่าว่าโนวาอนาลัยคือใครก่อนนะครับ โนวาอนาลัยคือจิตวิญญาณที่ไร้รูปกาย เขามาสื่อสารนะครับผ่านทางความฝันของพี่นักเขียน เมื่อพี่นักเขียนตื่นขึ้นมา ก็ถ่ายทอดสิ่งที่ฝันมากลายเป็นหนังสือ10เล่ม และเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เราไปว่ากันที่เนื้อหากันเป็นข้อๆนะครับ ข้อที่ 1 สติสัมปชัญญะหรือตัวตนแบ่งออกเป็น3ส่วน ในความเป็นจริง สติสัมปชัญญะคือการรับรู้ หรือว่าตัวตนของมนุษย์นั้นไม่ได้แบ่งแยกกันชัดเจน มันทำงานสอดประสานกันอย่างง่ายดายและกลมกลืน แต่เพื่อให้การอธิบายเกิดความเข้าใจมากขึ้น จึงขอแบ่งเป็น3ส่วนดังนี้ ข้อที่ 1.1 สติสัมปชัญญะส่วนที่จดจ่อกับโลกภายใน เป็นส่วนที่เรียกว่ากายใน หรือตัวตนภายใน อธิบายง่ายๆก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นแหละครับ เป็นตัวตนในรูปแบบพลังงานที่มีสติรับรู้เป็นของตัวเอง เชื่อมต่อกับภาวะที่มีอยู่หลากหลายมิติ โดยไม่ได้ขึ้นกับระยะทางและกาลเวลาไปพร้อมๆกัน ตัวตนภายในนะครับ เป็นขุมพลังของการจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด รวมถึงอารมณ์และความทรงจำที่ข้ามภพชาติ เมื่อเราฝัน ตัวตนนี้จะไปเรียนรู้ในมิติในชาติภพอื่นๆ หรือในจักรวาลอันไร้ขีดจำกัด ตัวตนภายในมักไม่ได้รับรู้ถึงการดำรงอยู่ ทั้งๆที่เป็นส่วนที่มีพลังมากที่สุด เพื่อนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ในการรับประสบการณ์ต่างๆได้อย่างมากมาย ทั้งในยามหลับและยามตื่น ข้อที่ 1.2 สติสัมปชัญญะส่วนที่จดจ่อกับร่างกาย ตัวตนส่วนนี้คือรูปกายของเราที่เป็นกายภาพ ซึ่งสร้างสรรค์มาจากตัวตนภายใน อันประกอบไปด้วยการรวมตัวกันของประจุแม่เหล็กไฟฟ้า อะตอม เซลล์ โมเลกุล อวัยวะ ระบบอวัยวะและร่างกาย สติสัมปชัญญะส่วนนี้เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ โดยที่ตัวตนภายในและตัวตนภายนอก ซึ่งผมกำลังจะเล่าต่อไปนะครับ สามารถควบคุมได้ส่วนหนึ่ง เช่น อวัยวะภายนอก แขน ขา การเคลื่อนไหว การหายใจ เป็นต้น และก็มีส่วนที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งทำงานเป็นระบบอัตโนมัติ เช่น อวัยวะภายใน ระบบต่างๆในร่างกาย การไหลเวียนของโลหิต การย่อยอาหาร การเต้นของหัวใจ การซ่อมแซมร่างกาย หรือการหายใจในขณะที่เราหลับหรือตอนที่เราไม่รู้ตัว พูดง่ายๆว่า ร่างกายของเรามีความรู้แจ้ง มีความทรงจำและมีสติสัมปชัญญะเป็นของตัวเอง เพื่อรักษาชีวิตของเราให้ดำรงอยู่ต่อไปนะครับ ข้อที่ 1.3 สติสัมปชัญญะส่วนที่จดจ่อกับโลกภายนอก คือตัวตนที่เราเชื่อว่าเป็นของเรา คือเรา มันเป็นความคิด ความเชื่อที่เรายึดมั่นถือมั่น เพื่อใช้ในการรับรู้และสื่อสารออกไปทางโลกภายนอก โดยใช้เครื่องพรางที่เป็นประสาทสัมผัสทั้ง5 เครื่องพรางที่ว่านะครับ คือสิ่งที่ตัวตนใช้ยึดว่าเป็นของจริง และไม่มีทางเป็นอย่างอื่น เช่น จะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ได้สัมผัส หรือลิ้มรส ทั้งที่มันเป็นความจริงเพียงด้านเดียวในโลกทางกายภาพเท่านั้น ต่อไปมาว่ากันที่ข้อ 2 นะครับ คุณสมบัติของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคืออารมณ์ จินตนาการ จิตใต้สำนึก ประสาทสัมผัสภายใน องค์ความรู้ที่มีศักยภาพสูงสุด และความรู้สึกนึกคิดที่กว้างไกลเกินประมาณ ล้วนเป็นพลังเพียงบางส่วนของจิตวิญญาณ มิใช่สมอง ส่วนสมองและร่างกายเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากจิตวิญญาณ ซึ่งถูกหลอกล่อได้ง่ายจากเครื่องพรางต่างๆ ที่มนุษย์เชื่อมั่นว่าเป็นความจริง หรือเป็นความเชื่อรวมทั้งการยึดมั่นถือมั่นของคนคนนั้น ข้อที่ 3 ความฝัน ความฝันคือจิตวิญญาณที่กำลังใช้วิธีเรียนรู้โดยไม่อิงกับหลักเกณฑ์หรือสิ่งที่เชื่อว่าเป็นจริงของข้อจำกัดทางกายภาพระยะทางและกาลเวลา ข้อที่ 4 ประสาทสัมผัสภายใน ผมเชื่อว่านะครับโนวาอนาลัยหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าพลังจิต Sixth Sense หรือ ญาณ สิ่งเหล่านี้นะครับมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนเหมือนเช่นอวัยวะเหมือนมือหรือแขนหรือขาเพียงแต่มนุษย์ส่วนใหญ่อาจจะไม่มั่นใจไม่รับรู้หรือไม่เชื่อว่าตัวเองมีอยู่ หากคนคนนั้นไม่เชื่อความสามารถเหล่านี้เขาก็ย่อมไม่มีทางฝึกฝนที่จะทำให้สิ่งนั้นแหลมคมและถูกนำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประสาทสัมผัสภายในนะครับมีอยู่ 9 ชนิดดังนี้ ข้อที่ 4.1 การร่วมรู้สึก ชนิดแรกนี้เป็นความรู้สึกแบบฉับพลันที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคนสัตว์สิ่งของได้อย่างลึกซึ้ง คนที่ใช้สัมผัสภายในแบบนี้จะช่วยให้เข้าใจเข้าถึงและมีเมตตากับผู้อื่นได้ในระดับที่สูงมากๆ ข้อ 4.2 การใช้เวลาแห่งจิต เมื่ออยู่ในความเงียบตามลำพังจะก่อเกิดความคิดจินตนาการที่ผุดขึ้นมาอย่างฉับพลัน จิตวิญญาณนั้นสามารถใช้การเรียนรู้โดยไม่อิงกับหลักเกณฑ์หรือสิ่งที่เชื่อว่าเป็นจริงของข้อจำกัดทางกายภาพทั้งระยะทางและกาลเวลา ยกตัวอย่างเช่นในความฝันหรือในยามตื่นมนุษย์คนหนึ่ง หากได้รับการฝึกฝนเขาสามารถจะใช้การเรียนรู้ระดับนาทีได้เทียบเท่ากับเวลาบนโลกทางกายภาพได้เป็นชั่วโมงเป็นวันหรือเป็นปีๆข้อที่ 4.3 การรู้เห็นอดีตปัจจุบันและอนาคต เป็นการหยั่งรู้คือการเห็นเป็นการรับรู้หรือสัมผัสในสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เป็นอยู่และสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ ใช้ได้กับทั้งผู้คนสัตว์หรือสิ่งของ ข้อที่ 4.4 ความรู้ความเข้าใจในความคิดรวบยอด เป็นการใช้การสัมผัสภายในแบบจู่ๆก็รู้และเข้าใจทั้งหมดในแก่นแท้ของความคิดที่เกิดขึ้นเองไม่ใช่เพียงแค่เปลือก ข้อ 4.5 ความรู้และความเข้าใจแก่นแท้ของความจริง ไม่ว่าคุณจะรับรู้หรือไม่ แต่มนุษย์ทุกคนเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกัน ประสาทสัมผัสแบบนี้คือการที่คนคนหนึ่งสามารถรับรู้ถึงการเป็นคนอื่น หรือสิ่งอื่นได้อย่างทุกแง่มุมอย่างหมดจด ราวกับถอดวิญญาณเข้าไปเป็นคนคนนั้น หรือสิ่งนั้นเองเลย แตกต่างไปจากการร่วมรู้สึกตามข้อหนึ่งที่เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น ข้อ 4.6 ความรู้และเข้าใจในพื้นฐานของโลกความเป็นจริง สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้ล้วนมีสิ่งที่ว่านี้ นั่นคือพลังชีวิตของจักรวาล มันอยู่ในร่างกายและในตัวเองทั้งหมด มนุษย์จะไม่สามารถดำรงตนทางกายภาพอยู่ได้หากไม่มีพลังที่ว่านี้ พูดง่ายๆก็คือ ทั้งตัวคุณ แมลงมุม ต้นไม้ ก้อนหิน วัตถุสิ่งของ หรือทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้ ล้วนมีพลังจักรวาลเป็นองค์ประกอบของตัวเอง ข้อที่ 4.7 การขยายและอัดตัวของเนื้อเยื่อ เป็นสิ่งที่คล้ายสิ่งที่หุ้มห่อหรือหีบห่อจิตวิญญาณทุกประเภทให้มีขอบเขตที่จำกัด ซึ่งจะมีลักษณะโปร่งแสงหรือมีแสงในตัวเองก็ได้ ข้อ 4.8 การหลุดพ้นจากเครื่องพราง เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นได้ในความฝันหรือการนั่งสมาธิ ซึ่งทำให้ตัวตนหายไป ทำให้สติสัมปชัญญะมีความคมชัด ซึ่งเป็นภาวะธรรมชาติที่แท้จริงของจิตวิญญาณ ข้อที่ 4.9 การกระจายพลังงานแห่งบุคลิกภาพ เป็นการกระจายพลังจากมิติอื่นออกเป็นตัวตนเล็กๆ แล้วค่อยๆกลับมารวมตัว สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่จากมิติทางกายภาพนี้ เป็นวิธีที่ทำให้มนุษย์มาเกิดผ่านการปฏิสนธิ และเป็นวิธีนี้เช่นกันที่ตัวตนภายในของคุณปรับเปลี่ยนวิถีไปสู่โลกมิติอื่น ในเวลาที่ฝันหรือว่ากำลังตื่นอยู่ ข้อที่ 5 จดจำความฝันเพื่อการเติบโตที่เพิ่มขึ้น เวลาที่ฝัน ตัวตนของคุณจะโผล่ไปที่นู่นที่นั่นในมิติที่หลากหลายอย่างรวดเร็ว เพื่อชะโงกดูเรียนรู้ แม้จะไม่สามารถจดจำความฝันได้ แต่เมื่อตื่นนอนมาแล้ว ในโลกทางกายภาพก็จะปรับตัวตามแรงปรารถนาของตัวตนภายในที่คุณอาจไม่ได้รับรู้ ปรากฏการณ์เดจาวู หรือการคุ้นเคยกับสถานที่บางแห่ง คนบางคนอย่างน่าประหลาด คือผลลัพธ์บางส่วนของเหตุการณ์ในความฝัน หากคุณฝึกตัวเองให้มีสติในความฝันได้ คุณจะสามารถนำพาตัวเองไปหาคำตอบที่ต้องการ และนำกลับมาใช้เพื่อพัฒนาชีวิตให้เป็นดั่งในฝันได้ ข้อที่ 6 อิสระไร้ขีดจำกัดในโลกแห่งความฝัน คุณสามารถบำบัดอาการเจ็บป่วย ความเครียด ความโกรธ ความเสียใจ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถอันหลากหลาย เวลาที่อยู่ในโลกแห่งความฝัน ก่อนนอนทุกคืนนะครับ อย่าลืมอธิษฐานจิตเพื่อให้ฝันดี หรือเพื่อค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ แต่หากสิ่งที่คุณคาดหวังนั้น ยังไม่ปรากฏในโลกกายภาพ เช่นที่คุณร้องขอไว้ นั่นอาจหมายถึงตัวตนภายในของคุณต้องการที่จะเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่าง ที่ตัวตนภายนอกของคุณไม่อาจรับรู้ บทสรุปนะครับ ระหว่างที่หลับจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนภายในจะออกจากร่างเพื่อเพิ่มองค์ความรู้ จิตวิญญาณของมนุษย์นั้นไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องพักผ่อน เพราะมันรู้ดีว่าเวลาบนโลกนั้นมีจำกัด มันจึงแสวงหาประสบการณ์เรียนรู้อย่างเต็มที่ผ่านทางความฝันและนำกลับมาใช้ในโลกทางกายภาพ ทั้งในตอนที่คุณหลับ ตัวตนส่วนร่างกายจะรับผิดชอบในการทำงานทุกระบบให้สามารถดำเนินต่อไปเพื่อรักษาร่างกายและซ่อมแซมส่วนที่ไม่สมดุลให้กลับสู่ภาวะปกติ ตัวตนที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จะเป็นส่วนที่จดจ่อกับโลกภายนอกนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ แม้คุณจะกำลังตื่นอยู่ก็ตาม แต่จิตวิญญาณส่วนที่เป็นตัวตนภายในและตัวตนภายนอก ก็ยังสามารถท่องเที่ยวไปต่างเวลาต่างมิติและต่างสถานที่ได้อีกด้วย และปล่อยให้ตัวตนส่วนร่างกายทำงานที่อยู่ตรงหน้าได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ยังมีเนื้อหาอีกมากที่นำมาเล่าได้ไม่หมด สิ่งที่ผมทราบก็คือ หนังสือชุดโนวาอนาลัยนะครับ เต็มไปด้วยภาษาที่เข้าใจไม่ง่าย นั่นเพราะการถ่ายทอดสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกจิตวิญญาณ อันไร้ขีดจำกัดมาสู่โลกทางกายภาพ ที่ระบบภาษายังมีถ้อยคำที่จำกัดจึงทำไม่ได้ง่าย สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับผู้ที่มีหนังสือชุดนี้นะครับ ให้คุณลองใช้จิตใจหรือหัวใจในการอ่าน แทนที่จะเป็นการใช้ความคิดหรือตรรกะให้มากจนเกินไป คุณจะเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นแน่นอนครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ